วันนี้จะจัด SCP ให้ 2 รหัสด้วยกันนะครับ เป็น SCP ที่เป็นเด็กสาว 2 คน ต้องบอกก่อนนะว่า 2 คนนี้เนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเหมือนกับ SCP-073 และ SCP-076 นะครับ แต่อันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของเด็กยุโรปคนหนึ่งและอีกคนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเด็กเอเชีย นอกจากนี้เนี่ยเรื่องราวของเด็กทั้งสองคนนี้นะครับต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาดูกันเลยดีกว่าไปถ้าเพื่อนๆน้องๆมีความสามารถดึงสิ่งของหรืออะไรก็ได้ในภาพถ่าย จะถ่ายรูปอะไรกันมา และจะดึงอะไรออกมาจากรูป และถ้าทำได้จะบอกกับคนรอบข้างไหมครับ และนี่คือความสามารถของ SCP-105 หรือ Iris นั่นเอง SCP-105 เดิมทีเนี่ยเขาจะมีชื่อว่า Iris Thompson นะครับ โดย Iris Thompson เนี่ยเขาจะเป็นผู้หญิงเชื้อสายยุโรปนะครับผม ผมสีบลอนด์ตาสีฟ้า เธอมีความสูงอยู่ที่ 154 เซนติเมตรนะครับ และน้ำหนักของเธออยู่ที่ 50 กิโลกรัม อายุของเขาเนี่ยจะอยู่ช่วงระหว่างประมาณอายุ 11-15 ปีนั่นเอง ไอริสเนี่ยก็จะเหมือนกับเด็กสาวทั่วไปนะครับ ก็ไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรทั้งสิ้น แต่พลังของเธอเนี่ยจะตื่นขึ้นก็ต่อเมื่อเธออยู่กับ SCP-105-B นะครับผม ซึ่งจะเป็นกล้องโพลารอยด์รุ่น One Step 600 มันจะถูกผลิตอยู่ในปี 1982 SCP-105B เป็นกล้องโพลารอยด์ทั่วๆไป ถ้าหากคนทั่วไปเนี่ยเอามาใช้นะครับ มันก็จะแบบว่าเป็นกล้องธรรมดานี่แหละไม่มีอะไรเกิดขึ้น นอกจากว่าถ้า SCP-105 หรือ Iris ได้ใช้ SCP-105-B เนี่ยมาถ่ายภาพแล้วก็ภาพนั้นเนี่ยจะเป็นภาพแบบเรียลไทม์ซึ่ง SCP-105 เนี่ยสามารถเอื้อมมือเข้าไปในภาพนั้นได้ ไม่ว่าจะเป็นการขยับของในภาพนั้นนะครับ หรือเอาวัตถุนั้นเนี่ยออกมาก็สามารถทำได้ คนที่มองเห็นการบังคับวัตถุนั้นเนี่ยเขาก็จะบอกว่าจะเห็นเหมือนกับแขนผู้หญิงที่ไม่มีร่างนะครับ ซึ่งมาเป็นแขนของ SCP-105 เนี่ยแหละ เอื้อมออกมาจากช่องทางที่มองไม่เห็นนะครับผม เป็นผมก็ตกใจนะ นั่งๆอยู่เนี่ยมีมือโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย พอคนอื่นได้ลองเอาภาพจากไอริสมาทำบ้างนะครับ ก็ไม่สามารถทำได้นะครับ จะเป็นเพียงแค่ภาพธรรมดาธรรมดาทั่วไป SCP-105 เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเนี่ยมารู้ว่าตัวเองเนี่ยมีพลังตอนอายุ 11 ขวบนะครับ เนื่องจากแม่ของเขาเนี่ยเห็นว่าเขาเนี่ยชอบถ่ายรูปอย่างมากเลย ก็เลยซื้อกล้องโพลารอยด์รุ่น One Stop 600 ให้ แรกๆเนี่ยเขาก็ทำอะไรได้ไม่มาก ได้แค่มองอย่างเดียวนะครับผม แต่พอแบบฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยจนสามารถหยิบหรือเคลื่อนย้ายของในรูปได้นั่นเองนะครับ การที่ SCP ได้มารู้เรื่องราวของ SCP-105 ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเศร้าเลยนะครับ เพราะว่าสถาบัน SCP รู้เรื่องของ SCP-105 ก็หลังจากที่แฟนของเธอเนี่ยถูกฆาตกรรมได้ไม่นานนัก เพราะว่า SCP-105 อ้างว่าตัวเองเนี่ยกำลังโทรคุยโทรศัพท์กับเหยื่อนะครับ เหยื่อก็คือแฟนของไอริสนั่นแหละ ในตอนที่แฟนของไอริสนะครับถูกฆ่าเนี่ยทำให้เธอเนี่ยต้องรีบไปหาเขานะครับ แต่ข้อมูลในการใช้งานโทรศัพท์ของเขานั้นเนี่ยไม่ตรงกับการให้คำของเธอทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นผู้ต้องสงสัยฆาตกรรมนั้นไป เพราะมีแค่เธอคนเดียวนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น SCP-105 บอกกับทนายว่าจริงๆแล้วเธอเนี่ยเห็นแฟนของเธอเนี่ยถูกฆ่าผ่านภาพถ่ายในห้องของเขานะครับหลายวันก่อนนั่นเอง แต่อัยการเนี่ยไม่ให้ความสำคัญกับคำให้การนี้นะครับ และแนะนำให้เธอเนี่ยยอมรับผิดมาซะ และยังถูกกล่าวหาว่าเธอเนี่ยป่วยทางจิตอีก ต้องเอาไปรักษาทันทีนะครับ ทันใดนั้นองค์กร SCP ได้เห็นเหตุการณ์นี้นะครับ เขาจึงได้ยื่นข้อเสนอให้กับ SCP-105 ว่าถ้าหากเธอเนี่ยทำแบบที่พูดได้จริงๆเนี่ยและมาช่วยงานกับเรา เธอจะได้รับอิสระ ในเวลานั้นนะครับผมก็การตัดสินใจของเด็กวัยอายุแบบ10 ปลายๆอ่ะก็คงต้องเลือกที่จะไปกับองค์กร SCP อยู่แล้วอ่ะเพื่อให้ตัวเองเนี่ยอยู่รอด SCP-105 เนี่ยก็เลยถูกส่งเข้าร่วมในหน่วยปฏิบัติการเคลื่อนที่ที่มีชื่อว่า Omega 7 ตามแผนการ Pandora Box ที่ต้องตามล่า SCP-076 ถ้าใครยังไม่รู้ว่า SCP-076 เนี่ยคือใครสามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ซึ่ง SCP-105 เนี่ยเธอได้เป็นฝ่ายสอดแนม และเธอเนี่ยสามารถทำหน้าที่ได้แบบดีมากเลย แต่แล้วเหตุการณ์หนึ่งก็ได้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งแบบ ชีวิตเด็กคนคนหนึ่งกำลังไปได้ดีนะครับ แต่องค์กร SCP เนี่ยส่งภารกิจลอบสังหารให้กับเธอ จากภารกิจสอดแนมเนี่ยต้องกลายมาเป็นลอบสังหาร ซึ่ง SCP-105 เนี่ยไม่สามารถทำใจทำแบบนั้นได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะถูกกดดันให้ทำตามแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่เธอก็ไม่อยากที่จะทำ โดยโกหกไปว่าตอนนี้เนี่ยพลังของเธอเนี่ยเริ่มใช้งานไม่ได้แล้ว เพราะจากการถูกกดดันทำให้เครียดนะครับผม พลังเลยไม่ออกมา สุดท้ายเนี่ยเธอก็เลยโดนยื่นรายงานให้ปรับระดับของเธอลงและลบความทรงจำ และปล่อยเธอเนี่ยกลับสู่สาธารณะโดยที่ทำการจับตาดูเป็นระยะ ส่วนหน่วยปฏิบัติการเคลื่อนที่โอเมก้าเซเว่นเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับก็โดนยุบ และกล้องโพลารอยด์หรือ SCP-105B ของเธอเนี่ยก็โดนยึดเก็บไว้ในองค์กร SCP นะครับ อย่างน้อยก็น่าจะคืนกล้องให้กับเธอนะ ไปลบความทรงจำเขาแล้ว ยังไปยึดกล้องเขาอีก และนี่ก็เป็นเรื่องราวของ SCP-105 หรือ Iris นั่นเองนะครับ ถ้าวันนั้นเนี่ยเธอไม่ไปสถานที่เหตุการณ์นั้นนะครับ ก็คงไม่ต้องมาขึ้นศาลและก็ไม่ต้องมาโดนลบความทรงจำแบบนี้เนาะ อ่ะโอเคเรามาดู SCP ตัวต่อมากันดีกว่านะครับผม SCP ที่2เนี่ยจะมีชื่อว่า SCP-134 SCP-134 เนี่ยจะเป็นเด็กหญิงชาวเอเชียนะครับผมอายุอยู่ประมาณ 10-11 ขวบผมสั้นสีดำเข้มนะครับและมีรูปร่างค่อนข้างที่จะผอมน้อง SCP-134 เนี่ยเป็นคนที่มองภายนอกเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนเด็กทั่วไปเนี่ยแหละแต่สิ่งที่พิเศษของเธอเนี่ยคือตาของเธอ SCP-134 เนี่ยจะมีตาที่สีดำสนิทเหมือนกับว่าเธอเนี่ยมีแต่ลูกตาดำไม่มีตาขาวเลยและจากการทดสอบทางการแพทย์เกี่ยวกับตานะครับได้บอกว่าตาของน้องเนี่ยทนทานกว่าตาของมนุษย์ 150-200 เท่าเลยนะ SCP-134 เนี่ยตาของเขาเนี่ยจะไม่มีเปลือกตานะครับผมและจะไม่กระพริบตาด้วยและที่สำคัญเนี่ยน้อง SCP-134 เนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลยการแพทย์เนี่ยพยายามสังเกตด้านหลังของลูกตาของ SCP-134 เนี่ยแต่ก็ประสบความล้มเหลวนะครับผมเนื่องจากในตาของ SCP-134 เนี่ยไม่มีรูม่านตาและถ้าเกิดว่ามองตาของ SCP-134 ตอนกลางวันนะครับแบบว่ามีแสงนะลูกตาของน้องเนี่ยจะดำสนิทแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยไปมองตาของน้องเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยจะเห็นเป็นแสงเรืองๆอยู่ข้างในลูกตาเหมือนกับดวงดาวเลยทำให้นักวิจัยเนี่ยเกิดข้อสงสัยขึ้นมาเลยลองศึกษาโดยการที่ถ่ายภาพแบบเปิดหน้ากล้องเป็นเวลานานๆแล้วก็ขยายแสงนั้นเข้าไปในตานะครับสิ่งที่ทำให้น่าตกใจนั่นก็คือในตาของ SCP-134 เนี่ยเป็นแสงของดวงดาวและกาแล็กซี่ครับผม นอกจากนี้เนี่ยเขาก็บอกว่า SCP-134 เนี่ยยังไม่ยอมให้ข้อมูลใดๆเกี่ยวกับพ่อแม่ของเขาหรือตัวตนของเขานะครับผมรวมถึงชื่อของเธอด้วยก็ไม่เคยบอกนะครับแต่ SCP-134 เนี่ยจะมีนิสัยว่านอนสอนง่ายให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีบุคลากรทุกคนเนี่ยปฏิบัติต่อเธอเหมือนกับแขกคนหนึ่งสถาบัน SCP เนี่ยรับเธอมาจากสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าในโยโกฮาม่านะครับประเทศญี่ปุ่น โดย SCP-134 เนี่ยจะอยู่ในการดูแลของสถาบันเนี่ยตั้งแต่ปี 2000 นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ในสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยมีอายุประมาณ 8 ขวบแต่ก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่ของเธอเนี่ยคือใครหลังจากนั้นมาเนี่ย SCP-134 ก็ได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษเพิ่มเติมจากภาษาเดิมของเธอคือภาษาญี่ปุ่นนะครับและก็ได้แสดงความสามารถโดยการใช้อักษรเบรลด้วยนะครับผมศึกษาเพิ่มเติมอยู่นั่นเองนอกจากนี้เนี่ยองค์กร SCP นะครับผมก็ได้จัดห้องให้กับน้องซึ่งในห้องของน้องเนี่ยก็จะมีทั้งเตียงมีตู้มีโต๊ะเก้าอี้อะไรแบบอย่างดีเลยนะครับก็เรียกได้ว่าได้การต้อนรับดีเหมือนกับ SCP-053 นั่นเองคือถ้ามาลองสังเกตดูเนี่ย SCP-134 ก็ไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรเลยนะแค่ว่าแบบตาของน้องเนี่ยก็คือเหมือนกับมีดวงดาวอยู่ในนั้นแค่นั้นเองนะครับผมแต่ว่าการถูกปฏิบัติเนี่ยเรียกได้ว่าต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะอีกคนนึงเนี่ยได้ที่พักและได้รับการดูแลแบบว่าแขกคนหนึ่งเลยส่วนอีกคนนึงเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์และเมื่อหมดประโยชน์ก็โดนลบความทรงจำ โอเคครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวของ SCP ทั้ง 2 รหัสนะครับผมที่เรียกได้ว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย อย่างวันนี้เนี่ยที่ผมเอา SCP มาให้ดูทั้ง 2 ตัวเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า SCP เนี่ยบางตัวมันก็มีข้อมูลค่อนข้างที่จะน้อยนะครับรอบหน้าอยากให้เล่า SCP ตัวไหนกันอีกก็สามารถบอกกันได้เลยเดี๋ยวจะหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังกันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวกันไปก่อนสวัสดีครับ